ดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาเผากันนะครับเพื่อนๆ เราจะทำน้ำจิ้มแหละ แต่เราจะทำน้ำจิ้มเราก็ต้องทำเอาปลาไปเผาก่อน นี่ เอาจับยัดใส่ท้องไปเลยครับ กระเทียมบุบ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ ยัดไปเลย ยัดไปให้มันได้หอมเนาะ หอมหอมหอม ซื้อมาจากตลาดนะครับ เขาผ่ามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อย แล้วก็แบบนี้ ยัดไปเลย เป็นเกลือครับ เกลือ ซองหนึ่ง อีกห่อ อีกห่อ ไปไปไปเผาเลย ค่ำแล้ว นี่เราก็ไปทำน้ำจิ้มกันดีกว่าไปเลย เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้มีถั่วตัดนะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ไม่ ถั่วก่อน ทำถั่วลิสงก่อน อืม อืม
โขลกก็พอประมาณนะครับเพื่อนๆไม่ต้องแหลกมากก็ได้
พอแล้ว กล้ามขึ้นแล้ว เอาตักออก
อืม เอาถั่วตัดลงก่อนเลยครับ อันนี้เราใช้สามแผ่นนะอืม อ่ะ พอแล้วอันนี้ก็ตักออกเหมือนกัน ตักใส่ไว้คนละฝั่งเลย หืม ถูกแล้วน้องไม่กลับด้านเลยพ่อดิ ไป
ต่อเลยครับ ไม่ต้องล้างแล้ว นี่รากผักชี รากผักชี กระเทียม เออ ลงไปเลย แล้วก็จะมี กระเทียมดองด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาก้านออกกัน พริกตามความชอบเลยนะครับ ความเผ็ดความ ชอบเลย นี่ เก็บมาสดๆเลยนะพริกน่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู โขลกเสร็จแล้ว ดูอีกพริก พริกเยอะอยู่นะ แล้วก็เอา นี่แหละครับ ถั่วที่เราโขลกไปเมื่อกี้ เอามาโขลก เอามา เอามาใส่ นะ นี่ ส่วนนี้จะมีความหวานจากถั่วตัดนะครับ นี่มีความมันจากถั่วลิสอ่า นี่แหละ ถั่วลิสงทอด ถั่วลิสงคั่ว เออ เออ เอา หกมด
เอาได้กินข้าวเหรอ
ถั่วนี้เราจะยังใส่ไม่หมดนะครับเพื่อนๆมันเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะปรุงก่อน เดี๋ยวเราก็จะปรุงกันในครกสดๆเลยนะครับอันนี้ก็ผงปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสใส่ไปปลายช้อน แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ที่เหลือจากกระเทียมนิดนึง แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำมะนาว อืม ข้นๆเลย ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับเพื่อนๆนี่ ร้อนๆเลย
อืม เข้มข้นอ่ะเข้มข้น
อีกรอบอีกรอบ อืมเปรี้ยวยังไม่พอเดี๋ยวเติมเปรี้ยวอีกมะนาวสดๆเลยครับบีบ อืม เสร็จแล้วนี่น้ำพริก น้ำจิ้มปลาเผาของเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้เมนูปลาเผาเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆนี่ย่างมาร้อนๆเลย โอ้ นี่ตัวปลา อึ๊บ นี่ น่าทานไหมครับเพื่อน ดูซะก่อนร้อนๆเลยเนี่ย เอาเก็บก่อนแกะเลยแกะเลย เมี่ยงปลาเผาร้อนๆเลยครับ โอ้ยควันฉุยเลยครับเพื่อนๆ ติดหนังเฉยเลย อ่ะ แต่อาจจะชิมสักคำก่อนนะ ผักกาดขาว อร่อยอร่อย อันนี้มีใบชะพลูนะครับเพื่อนๆใบชะพลู เก็บมาจากข้างบ้านสดๆโหระพาไปตลาดมาไม่มีสะระแหน่นะครับวันนี้ สะระแหน่ไม่มีเลยน้ำท่วม หายากหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีเลยทั้งตลาดสด แล้วก็ผักชีแล้วก็อันนี้ครับผัก ภาษาไทยเขาเรียกผักพริกม้าไหมอะเล็บม้าหรือพริกม้าอะไรสักอย่างนี่แหละนี่ เนี่ยจะหอมมาก เดี๋ยวฟังก่อน นี่ แบบนี้ ขาดสะระแหน่ไปอย่างหนึ่ง แล้วก็เส้น เส้นหมี่ไวๆ นี่ อุ้ย เพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อ นี่ น้ำจิ้มตำเองใหม่ๆ อ้ำก่อนนะครับ
อืม
พูดยังไม่ได้ เต็มปาก เยี่ยม ขออนุญาตทานก่อนนะครับเพื่อนๆ มื้อเย็น ทานเนื้อปลาเยอะๆ จะได้ฉลาดฉลาดขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืม ฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มล้นๆเลยครับ